สวัสดีค่ะ ที่เราไปตัดไม้ไผ่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราต่อไป
อ๋อ
กายเอาไปนอกอะไรกายแล้วบ่ไปกายแล้วกายแล้วกายแล้ว
มันเชิงกันแล้วบอกเบิ้ง
ยังยังยัง
ไป
ไป
พอแล้วตี
อืมไม่ธรรมดา
โอ้ยกตีแล้วเนาะตีมีดตี
การตีอีกอยู่เลย
คุณนานะคะ
เรียบร้อย
เอามัดเลยมันจะไม่ได้ลงมันจะไม่ได้ขึ้นนี้
มามาโอเคเอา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 มันจะไม่ได้ขึ้นไหลเธอไม่ขึ้นไหลเธอมองนี่นะมาเลย
เราไปจะซื้อดอกว่าถ้าผมมัดก็แล้วไป
มัดได้อันนึงขนาดเออเอาน้ำเอามามัดแล้วจะเสาไหลเออ
โอ้น่า
ไอเดียไอเดีย
ถ้าเสาลงอ่ะน้ำมียองมียองก็น่าจะเอา
เอามามองนี่มันมาตีสับให้กับมามัดนี่โอ้ย
เย็นคุมอยู่บนบ่อเลยคุมอยู่บนบ่อ
ไหน
คุม
ไปหาเพื่อเข้าไป
บ้องที่สามอันนี้มาแล้วได้มันบอนิตยาเขาขายแล้วแล้วบ่อย่างนะ
บ้องที่สาม
ใช่ค่ะ เราประดับนะคะ โอ้สวยๆนะคะ
เอาท้องช้างบอก
เอาเร่งเร่งเด้อวันนี้เด้อถึงไหน
อืม
ขึ้นอีกจังหน่อยเอ้ยจังหน่อยเอาขึ้นอีก
พอแล้วพอดี
ไม่ธรรมดาเด้อเฮ้ยเด้อ
อืม
พ่อพ่อมันต้องสอกสามได้แล้ว
อันเดียวกันอยู่
มาสิมาตัวไหนมาทางนี้เด้อ
มาตัวไหน
มาทางนี้เอาตัวนั้นไปใส่ห้ามเอามาอีกเลยแม่
อืม <laughs> กองเชียร์ ดูกองเชียร์นะคะ
จับกระทบได้เด้อ
บ่ฮอดกิน
วัดแก้ว
ในหุ้มสถานนี่มันแต่ปลาล่าบ่ยักนะ
มาแต่งมาพักมาแขนค่ะ
แค่ประเดี๋ยวนี้เลยแล้วเนาะ
หืม
แล้วมันชุบกับพิษกินไปเลย
นี่นี่คอที่สามนี่หนึ่งสองสามสี่
ว้าวว้าวเนาะอันโม่บ่ายนะงามกว่าเนาะโม่บ่ายจะ
ทำเป็นเกียวเกียวนะ
เออแล้วก็โม่บ่าย
บายเนาะ
ปุ๊บปั๊บเดี๋ยวปุ๊บปั๊บกับบุคคา
นี่แหละ นี่แหละ
อย่าเฮ็ดจ่อได้เฮ็ดเป็นเงิน
สวย
มันจะงามแน่นี่
ครับขึ้นไปอีบันได
เป็นเงินจังซี่เด้อจงเงินลงมาอันนั้นเจ้ามัดจุงจุขึ้นโพดมันละบ่ได้ส่งมัน
ให้มันหมุน
เฮ็ดเป็นเงินตัวนี้นะมันจะได้หมุนนั่นเฮ็ดเงินฝ่ายลง
กูได้มันปวดข้อเลยเลยติ
<laughs>
ค่ะที่เราไปตัดไม้ไผ่มาแล้วก็มา จะ ร้อยนะคะ เราก็จะมาตีไม้ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอา โมบายนะคะ แขวนไว้อืมค่ะเนาะ ให้ดูสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ
ได้จะสั่นขา เสียจะขาสั่นเลย
ตามกินประจำกินดู ยัง
โอ้บางบ่วางไฟ ไฟกันเดินรอบไม่นี่
อันนี้ก็เลยมีอย่างคนก็หัว
กูแล้วประดับไปว่าพ่อเขาขายของขาย
ค่ะวันนี้เราจะเตรียมงานให้เสร็จนะคะ ตรงนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเตรียมงานกองทุนแม่นะคะ เพราะว่าพร้อมกันมากวันที่ สิบหก เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้เราก็จะเตรียมงานกฐินนะคะ วันที่ สิบหก ค่ะ เพราะว่าท่านผู้ใหญ่นะคะในอำเภอไม่ว่างนะคะ ก็เลยเลื่อนมา ให้อยู่วันที่ สิบหก เหมือนกันเลยนะคะ วันที่ สิบหก ตุลานะคะ ช่วงเช้าเราก็จะแห่เงินพระราชทานขวัญถุงนะคะ เงินสิริมงคลเงิน กองทุนศักดิ์สิทธิ์นะคะค่ะ ส่วนช่วง ตอนเย็นนะคะของวันที่ สิบหก เราก็มีงานรำวงด้วยนะคะค่ะค่ะ สนใจทำบุญร่วมกันนะคะค่ะ บัตรรำวงบัตรละ ห้าสิบ บาทนะคะใครสนใจนะคะ อยากร่วมทำบุญกับนิดก็นะคะ โทรได้นะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า สาม สอง ห้า นะคะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า สาม สอง ห้า นะคะค่ะ ร่วมทำบุญได้นะคะค่ะ สมทบร่วมทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานกฐินนะคะรำวงชาวบ้านนะคะ นางรำชาวบ้านเรานะคะร่วมด้วยช่วยกันเราหาทุนทุนนะคะ เพื่อสมทบในการสร้างนะคะ ต่อเติมศาลาการประเรียนนะคะ ด้านข้างตามที่เราเทพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยเราได้แรงสนับสนุนนะคะจาก ค่ะพี่น้องนะคะใกล้เคียงแล้วก็ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ที่ได้กฐินเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ เราก็เทพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบศาลาการประเรียนก็เป็นน่าชื่นชมมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ พอดีเราเทพื้นแล้วมันก็จะลื่นนะคะ พอดีมันไม่มีหลังคานะคะ เราก็เลยจะหาปัจจัยนะคะ ในการก่อสร้างต่อเติม ถ้าได้มุงหลังคาแล้วนะคะ ก็จะ ก็จะสมบูรณ์นะคะ ก็จะดูดีนะคะ เวลาฝนตกนะคะ ก็ไม่ลื่นด้วยรอบๆศาลานะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญ ที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ก็ วันที่สิบหกนี้ค่ะ นี่ก็ขอเชิญนะคะ ร่วมทำบุญกฐินกับเรานะคะค่ะ นี่ก็จะ ปักบัญชีไว้นะคะ ปักบัญชีไว้ที่หน้าหน้าหน้าคลิปเลยนะคะค่ะ ก็ท่านไหนอยากสนใจจะร่วมทำบุญนะคะ อยากร่วมทำบุญกับสรศรีเรานะคะ ร่วมมุงหลังคานะคะศาลาการประเรียนเรานะคะค่ะ ก็เชิญได้นะคะค่ะ วันนี้เราเตรียมงานนะคะ กับคณะนางรำนะคะ ทีมแม่บ้านนะคะ ชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะสรศรีเราร่วมด้วยช่วยกันตลอดมานะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ทีมงานไม่ว่าจะค่ะนำทีมโดยแม่ผู้ใหญ่เรานะคะค่ะ ก็งานเรามีวันที่สิบหกนะคะ ครั้งนี้ก็ประดับผ้านะคะ ค่ะ ตรงอาสน์สงฆ์นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เราเริ่มประประดับตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีงานสองงานงานใหญ่นะคะ เนาะเราก็เลยเริ่มประดับตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็นำทีมโดยแม่ผู้ช่วยเรานะคะ ฝั่งนี้นะคะ กับหัวหน้าเราคณะนางรำนะคะ คุณแม่ประวีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สู้ไหมคะ หัวหน้าคะ
สู้ค่ะ
โอ้ยไม่เห็นหน้าเลยค่ะ F
สู้ค่ะ สู้
โอ้ F
สู้อยู่แล้วเราสู้อยู่แล้วกลุ่มแม่บ้านของเราสู้อยู่แล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะคะ นี่เป็นหัวหน้าเลยนะคะ ผู้นำนะคะ ทีมแม่บ้านเรานะคะ ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ ดูไปดูอาจารย์ก่อนนะคะ อาจารย์จะเสร็จหรือยังนะคะ มาดูก่อนนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้นะคะ เอฟ ซี จองตะกร้านะคะ นี่ก็เลยให้คุณประบาลสารนะคะเร่งร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สานที่บ้านก็มาให้สานนะคะ ต้องมาสานด้วยกันที่นี่นะคะ จะได้มีเพื่อนเห็นไหมคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ฝั่งนี้อาจารย์กำลังทำลายใหม่นะคะ จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โชว์หน่อยป้าบ้านลายข้างๆนะลายอะไร โอ้อันนี้ลายเป็ดมีรูปหัวใจด้วย โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ ลายใหม่นะคะ วัยรุ่นมากเลยนะคะ ลายเป็ดน่ารัก อุ้งอิง ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะค่ะ จะเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็เตรียมงานไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นี่ก็จะปักบัญชีไว้เลยนะคะ ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ใกล้วันนี้ก็จะไลฟ์สดขึ้นบัญชีปักไว้เลยนะคะ จะเป็นกองทุนบัญชีของวัดนะคะ บัญชีกลางเรานะคะ เรียกว่า บัญชีกฐินสามัคคีนะคะสรศรีหมู่แปดนะคะ ค่ะวัดป่าห้วยบงเรานะคะกฐินสามัคคีสรศรีหมู่แปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะนี่ก็จะปักไว้นะคะก็ ค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะที่ ท่านไหนนะคะ อยากร่วมบุญกับเรานะคะ ร่วมกันสร้างนะคะ มุงศาลาการประเรียนนะคะ ต่อเติมนะคะ ด้านข้างนะคะค่ะ เพื่อความ ร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็ เวลาฝนตกนะคะ ก็จะไม่เลอะนะคะเนาะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ บุญงานเรานะคะ วันที่ สิบหก นะคะ ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันตั้งกฐินนะคะ วันที่ สิบเจ็ด เราก็จะเป็นวันทอดกฐินค่ะ เราก็จะตั้งขบวนแห่ลงไปนะคะ ถวายที่วัดป่าห้วยบงของเรานะคะ ค่ะใครอยากร่วมทำบุญนะคะ เชิญได้นะคะ นี่ก็จะปัก นี่ก็จะ ปักไว้ที่หน้าหน้าคลิปนะคะเนาะ ค่ะ ธนาคาร ธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารออมสินหมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง สอง สี่ เก้า สี่ สาม ศูนย์ กฐินสามัคคีวัดป่าห้วยบง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชื่อบัญชีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ นี่กับแม่บ้านก็จะเตรียมงานนะคะ วันนี้ให้เกือบจะเสร็จนะคะ หรือว่ายังไง เดี๋ยวตอนเย็นจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้าน สอสวัสดีค่ะ